ครับนะครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ ช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยพารวยนะครับช่องเลขฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แอดเปิลก็จะสอนสูตรให้เลยด้วยนะครับก็เป็นช่องหวยฟรีๆเมื่อวานนะครับโอ้โหน้ำตาผมไหลเลยนะครับก็มีคอมเมนต์กัน ซึ่งผมไม่เปิดคอมเมนต์นะครับ ผมเห็น FC ทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์ให้กับผมนะครับผมรู้สึกซาบซึ้งใจมากนะครับผมซาบซึ้งใจจริงๆ ที่คอมเมนต์ดีนะครับคอมเมนต์ดี ตรงนี้นะครับน้ำตาผมแทบไหลเลย ผมก็อยากจะ ซึ้งใจครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำให้กับ FC ทุกท่านนะครับสิ่งที่ แอดเปิล ทำให้เนี่ยก็คือหวยฟรีส่วนสมาชิกที่ตอบกลับมาโอ้โหผมน้ำตาผมแทบไหลเลยเพราะว่าผมไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แอดเปิลขอบคุณจริงๆนะครับแอดเปิลขอบคุณจริงๆและแอดเปิลก็สัญญาว่านะครับจะดูแลสมาชิกเป็นอย่างดีแล้วก็จะคิดค้นสูตรหวยนะครับเพื่อเอาไว้ให้สมาชิกนะครับหรือFC ทุกท่านนะครับที่ติดตามแอดเปิลนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนผิดถูกตรงนี้แอดเปิลก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่แอดเปิลก็ยืนยันนะครับจากใจจริงว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดขอบคุณจริงๆและก็ขอบคุณมากๆนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ก็มีอะไรมานะครับอยากจะพูดให้กับเพื่อน FC ว่าวันที่ 14 เมษายนนะครับใคร ที่อยู่ใกล้นะครับ ในส่วนของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ FC ทุกท่านนะครับวันที่ 14 เมษายนนะครับใครที่ อยากจะเจอตัวเป็นๆนะครับแอดเปิลเจอกันได้นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งนะครับผมจะมีทีเด็ดให้เลยนะครับท่านไหนที่มานะครับก็จะได้พบกับเลขซอง นะครับ จะได้พบกับเลขซองนะครับมาถึงผมแล้วนะครับผมก็จะยื่นซองให้เลยนะครับเพื่อที่จะมาถ่ายรูปและทักทายกันเราจะได้ไม่ต้องไปเดินทางไป ที่วัดหรืออะไรนะครับเรามาเจอกันตรงๆเลยนะครับพร้อมที่จะ จับมือสอนสูตรเลย นะครับผมจะสอนสูตรให้เลยนะครับอยากได้สูตรไหนแอดเปิลจัดให้ นะครับ เพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญนะครับให้กับเพื่อน FC นะครับวันที่ 14 เมษายนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามขอบคุณจริงๆนะครับมาครับ ก็ถึงเวลาแล้ว ชุดนี้นะครับ ถ้าผมลงไปให้งวดนี้นะครับอย่าโกรธอย่าด่าอย่าว่าผมเลยนะครับก็เป็นชุดเก่านั่นแหละ เราพลาดไปแค่หลักร้อยเอง เนาะ ก็จะแต้มเดียวส่วนใครที่อยากได้หลักร้อยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็ในคอมเมนต์ ขอมากันเยอะขอชุดนี้บอกจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ทีนี้ หลักร้อยตัวนี้ มันไม่ยากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มไปอีก1แต้มเนี่ยอย่างเช่น3บวก1เป็น4เราก็จะได้4 2 2เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้แต่วันนี้เราจะชุดนี้ก่อนแล้วผมจะอธิบายที่หลัง นะครับชุด3ตัว มาครับ วันที่1เมษายนนะครับสูตรหวย3ตัว นะครับก็จะเป็นสูตรนี้ นะครับก็จะเป็นสูตรนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รางวัลที่1นะครับ890422นะครับเรามาหาหลักร้อยกันก่อน890422นะครับ890นะครับ422นะครับ เราจะใช้เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ เราจะใช้เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับท่านผู้ชม891422ร่างออก19นะครับ เลขหน้า3ตัว ครั้งที่1ก็คือ036นะครับ0 3 6นะครับทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกัน ตัวนี้จะเป็นหลักร้อยหลักสิบส่วนหลักหน่วยนะครับ8 9 0 4 2 2นะครับเอาละครับเรามาเริ่มคำนวณกันเลย ทุกท่านครับถ้าเจอชุดนี้แล้วก็หาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักร้อยแน่นิดนึงด้วยนะครับ หลักร้อยนะครับเราจะคำนวณโดยการใช้ นะครับไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะเข้ามานะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลักร้อย1ครั้ง และบวกหลักสิบ1ครั้ง นะครับ ทำการบวกกับหลักร้อยหน้า3ตัวครั้งที่1 2ครั้ง ทำการบวก3คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเราจะบวก2คงที่นะครับ ในส่วนของหลัก10เห็นไหมครับหลัก10เราจะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งและ หลัก นี่ครับ หลักแสนบวกหลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราจะใช้หลักพันบวกกัน 2-3 ครั้งนะครับ1 2 3และหลักร้อย1ครั้ง โอเคครับ หลัก10นะครับเราจะบวก1คงที่ หลักหน่วยนะครับเราจะบวก2คงที่2ครั้ง มาครับทีนี้ คำนวณกันเลย ผิดถูกตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าขออภัยไว้ก่อน เนาะก็สูตรหวยมันก็อย่างว่านะครับมันเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณให้แบบฟรีๆนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามกับแอดเปิลนะครับผมขอบคุณผมซึ้งน้ำใจมากผมก็มีอะไรที่จะตอบแทนวันที่14 เมษายนเจอกับผมได้ผมจะให้หวยฟรีๆในหวยซองเป็นเลขชุด3ตัว เอาไปรวยกันได้เลย ซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ลง YouTube นะครับมาหลักร้อยกันเลยครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก2นะ22 22บวก0นะ22 22บวก3นะครับใน25ใส่5 5ตัวนี้เราเพิ่มไป2แต้ม5บวก2เป็น7มาแล้วครับ หลักร้อยของเราทีนี้มาดูหลัก10 8บวก8เป็น16นะครับ16บวก0ได้16ใส่6ไปครับ6บวก1นะครับเป็น7นี่ครับ ดูเหมือนว่าเลข7จะมาอีกหรือเปล่า ถัดมานะครับหลักหน่วย0บวกกัน3ครั้งได้0 0บวก4ได้4ใส่4ไปครับ4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8มาแล้วครับ เอาแล้วแอดเปิลก็จะจับคู่ให้นะครับ5 6 4 5 6 6 5 6 8นะครับ5 6 4 5 6 6 5 6 8นะครับต่อไปก็จะเป็น5 7 4 5 7 6และ5 7 8ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมเตรียมให้5 7 4 5 7 6 5 7 8นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นที่764 766และ768นะครับ7 6 4 7 6 6นะครับ7 6 8นะครับ7 7 4 776นะครับแล้วก็778นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ใจเย็นๆนิดนึงได้มาแล้วท่านผู้ชมเป็นเลขที่สวยงามมาก นะครับ เป็นเลขที่สวยงามมากนะครับโอกาสที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยโอกาสที่เราจะถูกทั้งล่างทั้งบนก็มีนะครับวันที่1เมษายนนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบชนให้กับชุด2ตัวไว้ก่อนเนาะ64นะครับแอดเปิลนะครับ อ่ะทีนี้เราได้กันแบบฟรีๆแล้วทีนี้เรามาดูกัน1 เมษายน มาตัวไหนมา เดี๋ยวเทียบให้เลยนะครับ นี่ เทียบกับชุด2ตัวบนล่างก่อน2ตัวบนล่าง นะครับมาดูกับตัวนี้ที่ผมเน้นให้ มีเข้าคู่โต๊ดบ้างไหมเอ่ย2151 2555 28 58 98นี่ครับ ถ้าสมมุติว่ามันจะมา58เนี่ยมันก็จะมาเข้าคู่โต๊ดตัวนี้658 758นะครับเนี่ยตัวนี้658และ758มันจะมาเข้าคู่โต๊ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ นี่ ถ้ามา จะมาตัวนี้ มีไหมครับ98 28 95ไม่มีแล้วเนาะอ่ะทีนี้มาดูชุดนี้1551มีไหมครับไม่มีแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับชุดนี้ที่ผมวงกลมให้โอกาสที่จะมาโต๊ดได้ เน้นไป ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ชุดนี้56โอ้ยตัวนี้ชนมากเลยครับท่านผู้ชม นี่น่าสนน่าสนตัวนี้ ท่านผู้ชม มันมี56นี่56เนี่ย576 566 564นะครับ564เนี่ยตัว54เนี่ยเห็นไหม54 56นี่ตัวนี้เลยเนี่ย นี่54 56นะครับแล้วก็56เนี่ย นี่ตัวนี้ ที่มันชนนะครับ ที่โอกาสที่เราจะเล่นได้เนี่ย นี่เห็นไหม 56 58เนี่ยอย่างที่ผมวงกลมไว้ให้เนี่ย96มีไหมไม่มี24มีไหมไม่มี94ไม่มี ได้อีกแล้ว ชนอีกแล้วท่านผู้ชม ไอตัวที่ผมวงกลมให้ก็คือตัวชนกับชุด2ตัวนะครับไปกับเต็งโต๊ดเนาะไปกับเต็งโต๊ด ฉะนั้น ทุกท่านครับ หลักร้อยเรางวดที่แล้ว เราพลาด หลักร้อยเราแต่ชุด2ตัวเราเข้า22ฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมันเบิ้ลอีกแล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้เบิ้ล66มันเบิ้ล66แล้วงวดที่แล้วออกแถวกลางด้วยนะ ออกแถวกลางด้วยนะครับ เอาอีกแล้วเนี่ย แถวนี้จับตาเป็นพิเศษเลยครับ776 766หรือ667นะครับซึ่ง5667เนี่ย76เนี่ยมันจะไปชนกับไอ้ชุดที่2ตัวด้วย ฉะนั้นหลักร้อยงวดที่แล้วเราพลาดใช่ไหม ถ้าในกรณีที่สมมุติเรา บวก1เนี่ย3บวก1เป็น4เราก็ใส่4ใช่ไหม เราจะได้4 2 2ถ้าสมมุติว่าหลักร้อยเราบวกไปอีก1เราก็จะได้8ใช่ไหมครับ ถ้า8ถ้าในส่วนกรณีเลข8เราก็จะได้8 6 4นี่เราจะได้อย่างนี้ถ้าบวก1ไปอีกนะหลักร้อยนะ ถ้าสมมติว่าหลักร้อยเราบวก1ไปก็จะได้8ใช่ไหม นะครับเราก็จะเป็นในส่วนของ8 6 4 8 6 6และ8 6 8นะครับนี่เราจะได้อย่างนี้ อันนี้คือหลักร้อย8นะครับ8 6 4นะครับ8 6 4 8 6 6และ8 6 8นี่ครับถัดมาก็จะเป็น874 876และ878นี่ครับ ถ้าหลักร้อยเราได้8เนี่ย เราจะมาชุดนี้เดี๋ยวผมวงก่อน เดี๋ยวทุกท่านจะสับสนนะครับอันนี้ก็1 เมษายนนะ ท่านผู้ชม เป็นพยานให้ผมด้วย เดี๋ยวก็จะมีดราม่าขึ้นมา เนี่ย หลักร้อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเลข8มันก็ได้8 6 4มันก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับชุดนี้อยู่ดี ไอ้6กับ8เนี่ย6กับ8 7กับ8เนี่ย มันก็ยังจะป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ให้ตัดเล่น2ตัวด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยให้ตัดเล่น2ตัวด้วย นะครับเอาละครับ เต็มเลยครับงวดนี้ ตัวนี้คืออธิบายหลักร้อยเราเพิ่มไป1แต้ม ซึ่งงวดที่แล้วเห็นไหมหลักร้อยเราหลุดไป1แต้มถ้าผมเพิ่มบวก1ไปมันก็จะเป็น4เราก็จะได้ที่4 2 2ตรงๆแต่ผมไม่เพิ่มผมมาแค่หลักร้อย ถ้าใครคิดว่าอยากจะไล่ ถ้าใครคิดว่าอยากจะไล่ให้ครบเลย ก็จะทั้งหมดเลยถามว่าถ้ามาจริงๆได้กำไรพี่น้องได้กำไรทุกคนแต่ในชุดของชุดเก่าเนี่ยจะได้ชุดนี้ส่วนที่ผมวงกลมให้มันจะไปเข้าคู่ตรงโต๊ดในชุด2ตัวด้วยเอาละครับ แอดเปิล หวยฟรีผมให้อีกตามเคยนะครับแล้วผมก็จะเปิดคอมเมนต์นะครับก็เพื่อที่จะให้ FC นะครับคอมเมนต์ขอบคุณเป็นกำลังใจให้กับแอดเปิลด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับก็ให้กันแบบฟรีๆ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับส่วนใครที่รอ นะครับหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนเทียบชน2สูตรนะครับผมก็จะให้ในคลิปหน้า นะครับผมก็จะให้ในคลิปหน้าภาวนาให้หลักหน่วยชนตัวนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุเนาะ เอาละครับแอดเปิลให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับหลักร้อยที่8และหลักร้อยที่5กับ7ตรงนี้ให้เต็มสูบแล้ว1 เมษายนเอาละครับหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยทีนี้หาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยอย่าลืมว่าในชุด2ตัวนะครับ อธิบายนิดนึงตัวนี้จะเป็นชุด3ตัวบน นะครับชุดนี้เป็นชุด3ตัวบนส่วนชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนล่างโอกาสที่จะมาล่างก็มีนะครับเอาละครับวันนี้ แอดเปิล ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ แอดเปิล ด้วยนะครับวันที่14 เมษายนเจอกันที่จังหวัดมหาสารคามใครที่อยากได้3ตัวตรงๆคอมเมนต์มาได้เลยผมจะให้หวยซองแบบฟรีๆทุกท่านจะได้ไม่ต้องไป นะครับไปเหนื่อยที่จะต้องวิ่งไปหาทั้งวัดทั้งอะไรเดี๋ยวเจอกับผมแน่นอนสูตรคำนวณมีโอกาสมากที่สุดเพราะเราไล่สถิติสูตรนั่นเองสำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ